สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ สุรชัยแซ่หวังนะ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ บอลโลก สี่ คู่เหมือนเดิมนะ ห้าโมงเย็น สองทุ่ม ห้าทุ่ม แล้วก็ตีสองนะครับ เวลาเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้มีใครแข่งขันบ้างนะครับก็วันนี้ก็จะมีทางด้านคู่เช้าเลยนะครับ เวลเจอกับอิหร่านนะครับ สองทุ่มกาตาร์เจ้าบ้านนะครับ เจ้าภาพนะ เจอกับเซเนกัลนะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับ ฮอลแลนด์เจอกับเอกวาดอร์นะครับ คู่ที่สี่เนี่ยเป็นทางด้านอังกฤษนะครับ เจอกับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีทั้งหมดสี่คู่พอดีเป๊ะเลยนะนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นเวลแข่งกับอิหร่านนะครับ เล่นที่สนามออมัสบินอาลีสเตเดียมนะครับ แข่งขันกันในเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ สองทีมนี้เนี่ยแข่งขันกันไปแล้วนะ สองทีมนี้อยู่ในกลุ่ม G นะครับ ซึ่งนัดแรกเปิดสนามไปเป็นทางด้านอังกฤษเอาชนะอิหร่านได้นะที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เวลเนี่ยเสมอกับอเมริกานะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการโคจรมาเจอกันทั้งทั้งทั้งสองทีมนะครับเป็นเวลกับอิหร่านเจอกันนะ เวลมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็อิหร่านไม่มีคะแนนเลยนะครับ เพราะว่าเวลเสมออเมริกามาได้นัดที่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ สถิติสถิติก็เช่นเคยนะครับ เช่นเคยเลยนะ ซึ่งเกมล่าสุดก็อิหร่านอ่าเวลเนี่ยไปเจอกับอเมริกานะครับ ก็เสมออเมริกามาได้ หนึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็เกมล่าสุดของอิหร่านเนี่ยโดถือว่าหนักเลยนะครับ แพ้ให้กับอังกฤษ หกสอง เลยนะครับ ซึ่งวันนั้นที่ผมนั่งดูเนี่ยไม่เป็นเกมที่ไม่เล่นเหมือนไม่มีใจมาเล่นนะฮะ ก็คือเล่นแบบไม่ไม่ไม่บุกไม่ลุกไม่อะไรเลยนะฮะ อิหร่านนะหรือว่าบุกไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเกมมันตื้อๆนะสำหรับอิหร่านนะครับ แต่ก็ถือยังดี ถือว่ายิงไปได้ทั้งสองลูกเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ก็ทั้งสองทีมนี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ห้าเกมหลังนี้ไม่มีแม้แม้แต่เกมเดียวก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับอีอิหร่านกับเวลนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูตัวคาดการณ์ผู้เล่นกันนะครับ ว่าวันนี้คาดการณ์ยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่เวลก่อนเลยนะครับ เวลมาในระบบ สี่ สาม สี่ สาม นะครับ วันนี้ก็ ประตูสามประตูเป็น เวนเฮนเนซี่นะครับแล้วก็เกมรับสามตัวด้านหลังนี่เป็นเบนเดวิดนะครับ โจลอนดอนแล้วก็คริสเมฟแคมนะครับ ก็สามตัวก็อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงกลางสี่ตัวนะครับเนโก้วิลเลียนด้านด้านซ้ายนะครับด้านขวาเป็นคอนเนอร์โรเบิร์ตนะตรงกลางเป็น ไอรอนแรมซี่นะครับยืนคู่กับโจเซฟมอเลลนะครับ ด้านหน้าใช้สามตัวนะครับเกมรุกทางด้านซ้ายสุดเป็นแดเนียลเจมส์นะครับด้านด้านขวาเป็นแกเรตเบลนะเป็นคนที่ยิงประตูตีเสมออเมริกาเมื่อ เกมที่ผ่านมานะครับตรงหน้าเป้าเป็นคิฟเฟอร์มัวนะครับ ก็ full team ชุดเดิมเลยนะครับสำหรับอเมริกาสำหรับเวลนะครับ ไปดูทางด้านอิหร่านกันบ้างนะครับมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็น โฮสเซนโฮสเซนีนะครับเกมรับสี่ตัวนี่มี ทางด้านขวาเป็นซาเดกโมฮารามีนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นมิลาดโมฮัมมาดีนะครับตรงกลางคู่กันสองตัวเป็น ปูลาลิกายี่นะครับยืนคู่กับ ฮอสไซนี่นะครับเกมรับ ไม่ใช่เกมรับเด็กเกมตรงกลางห้าตัวนะครับใช้กลางห้าตัวนะวันนี้ทางด้านซ้ายสุดเป็นทางด้าน โจฮันบลักนะครับทางด้านซ้ายเป็น อามิลีนะครับ ส่วนตรงกลางสามตัวเนี่ยทางด้านซ้ายสุดนะครับเป็นฮาสซาฟีนะครับทางด้านขวาเป็นนูเอลลาฮีนะครับ ตรงกลางเลยเนี่ยเป็นทางด้าน อีซาโตลาฮีนะครับหน้าเป้าใช้เป็น ตัวทีเด็ดอย่างเมดีทาเลมี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะอิหร่านก็ชุดเดิมเลยครับ full team เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีแค่ประตูนะครับที่เจ็บไปวันนั้นนะที่ว่าจมูกหักไปนะวันนั้นก็ โอ้ โคตรน่ากลัวผมบอกเลยวันนั้นอาจจะเห็นนั่งดูอยู่นี่จมูกเบี้ยวเลยนะครับผิดรูปเลยนะครับวันนั้นสำหรับประตูอิหร่านนะก็ขอให้เขาหายไวๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดู rate ราคากันนะว่า rate ราคาเปิดมายังไงนะครับ วันนี้เนี่ย rate ราคาเปิดมาให้ทางเวลนะครับต่ออ่าปอปอนะครับทุกสำนักเลยนะ แล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่สองลูกควบนะครับตอนแรกแต่ตอนนี้ก็ไหลมาที่สองลูกเป๊ะๆเลยนะครับเหมือนจะไม่ยิงนะ ซึ่งผมว่าคุณเนี่ยถามว่าสูสีไหม ผมมองว่าเวลเหนือกว่านิดนึงด้านด้านตัวผู้เล่นหรือว่าระบบการเล่นนะเพราะว่าวันนั้นก็สามารถเอาเสมอกับอเมริกามาได้นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ เวลก็ถ้าพูดถึงก็น่าจะเป็น ทีมที่น่าจะ ลองแบบ ลองจากอังกฤษแหละแล้วก็อเมริกานะในทีมที่อันดับสามนะครับซึ่งเกมนี้ผมว่าเวลเนี่ยมือมีโอกาสที่จะทำคะแนนแซงหน้าอเมริกาอยู่เหมือนกันนะเพราะอเมริกาก็ไปเจออังกฤษนะในแมตช์หน้านะครับ ซึ่งผมมองว่าเกมนี้เวลน่าจะเน้นพอสมควรนะครับพอก็เลยมองว่าวันนี้ เวลน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับก็เลยให้ไปต่อที่ทางเวลนะครับต่อปอปอนะครับต่อไม่แพงด้วยนะต่อแค่ปอปอเองนะครับมาต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะครับเป็นทางด้านเจ้าภาพกาตาร์นะครับเจอกับเซเนกัลนะเล่นกันเวลาสองทุ่มนะครับ สองทีมนี้ก็เป็นสองทีมที่แพ้มาทั้งคู่นะครับแพ้เกมแรกมาทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นเซเนกัลก็แพ้กับฮอลแลนด์นะครับเจ้าบ้านเจ้าภาพกาตาร์ก็แพ้กับเอกวาดอร์นะครับ ซึ่งเสียเท่ากันเลยนะครับเสียสองประตูเท่ากันเลยทุกอย่างเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ เกมนี้เป็นการโคจรมาเจอกันนะซึ่งถ้าผมมองนะเกมโดยรวมนะผมว่าวันนั้นที่เซเนกัลแพ้เนี่ย แพ้เพราะความประมาทนะผมว่าเขาเล่นประมาทไปหน่อยนะช่วงหลังมานี่ ที่ว่ากัดโป๊กเปิดให้ทาง ไม่ใช่ดิทางดิยองเปิดให้กับโป๊ตหม่งลูกแรกนะครับอันนั้นเขา เรียกมันเรียกว่าเป็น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 ความผิดพลาดของกองหลังนะซึ่งลูกลูกสองนี่มองได้ชัดเลยว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลังนะครับเพราะว่ากองหลังนี่ เล่นพลาดง่ายมากๆเลยนะครับวันนั้นก็ให้ทาง หลุดเดี่ยวเข้าไปยิง สองศูนย์ เพื่อให้เรากินเต็มในวันนั้นนะผมนั่งดูอยู่นะครับส่วนทางด้านกาตาร์เจ้าภาพเนี่ย เล่น เขาเรียกว่าไงเล่นไม่เอาทรงเลยเล่น <laughs> เล่นก็เหมือนบอลที่ เหมือนที่ยังไงอ่ะบอลที่ บอลบอลเกรดต่ำๆอะครับบอลที่ บอลที่ไม่ใช่แบบเกมมาตรฐานสูงๆอ่ะเล่นอย่างนั้นแหละวันนั้นกาตาร์นะที่ผมนั่งดูนะครับ แล้ววันนี้เป็นการ โคจรมาเจอกันเนี่ย แล้วก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะสองทีมนี้เซเนกัลกับกาตาร์นะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่า เซเนกัลเนี่ยเหนือกว่าพอสมควรเลยนะเพราะว่านั้นเซเนกัลทำเกมบุกใส่ฮอลแลนด์แรกๆนี่ผมนึกว่าจะยันอยู่เลยนะตอนแรกนึกว่าจะสามารถเอาชนะฮอลแลนด์ได้เลยนะครับวันนั้นแต่ก็หลังๆมาก็มาแพ้แพ้พวกลูกแทคติกของทางด้านฮอลแลนด์ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ตัวผู้เล่นกันนะครับว่าวันนี้ชุดเดิมหรือเปล่านะ เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับกาตาร์นะครับเลอประตูเนี่ยใช้คนเดิมครับซาอัดออชีฟนะครับตัวเก็บรับสามตัวก็เป็นเหมือนเดิมครับอาร์ซันนะ มียิงคู่กับคูกีนะครับทางด้านขวาสุดเป็น ฮิมซัมออลลาวีนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยใช้ห้าตัวเลยนะครับเป็นโฮแมนฮาเมดนะทางด้านขวาสุดเป็นเปโดมิเกลนะครับตรงกลางสามตัวเป็นอับดุลเลาะนะมูฮัมหมัดอับดุลเลาะนะครับ มีทางด้านคาริมบูติอับนะแล้วก็มีอัสซัน ออไฮดอสนะครับตรงกลาง ห้าตัวเลยนะ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับเป็นอัลโมสอาลีนะครับยืนคู่กับ อาลัมไอฟิฟนะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับกาตาร์ก็ตัวเดิม ตัวเดิมของวันนั้นเลยนะครับชุดนี้เลยนะชุดนี้เลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะ มาดูทางด้านเซเนกัลกันบ้างนะครับเซเนกัลมาในระบบสี่สามสามนะผู้รักษาประตูก็คนเดิมครับเอดวาร์เมนดี้นะครับทางด้านขวาเป็นซาลาอาซาบาลีนะครับทางด้าน ทางด้านซ้ายสุดเป็นยาคอบนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็น อาเป้อาโบเซเซ่นะครับยืนคู่กับ ทางด้านโคลูบิลี่นะครับ ตรงกลางสามตัวเนี่ยเป็นทางด้านซานะครับแล้วก็มี เมนดี้อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็เป็นทางด้านกูเอเยนะครับ แล้วก็ตรง หน้าสามตัวเนี่ยเป็นดิอัสตานะครับยืนทางซ้ายเป็นอิสมาอิลาซานะครับ ตรงหน้าเป้านี่เป็นบูไลเดียนะก็ ดูจากชื่อ นักเตะอะไรแล้วก็ นั่นแหละฮะเป็นทางด้าน เซเนกัลดูเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับพวกอิสมาอิลาซาบูไลเดียพวกนี้ก็ได้ลงตัวจริงนะแล้วก็มีพวกอย่างประตูผู้รักษาประตูของเชลซีอย่างเมนดี้นะมันก็รอแค่ ไม่รู้ว่าวันนี้ทางด้านซาดิโอมาเน่เนี่ยหายเจ็บหรือยังหรือว่าถอนตัวไปแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าในนี้เขาไม่ได้ลงไว้นะว่าซาดิโอมาเน่บาดเจ็บนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับหรือว่าถอนตัวไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะผมก็ไม่ได้ติดตามเซเนกัลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรทราคากันนะครับ วันนี้เนี่ยเรทราคาเปิดมาตอนแรกให้ทางเซเนกัลต่อครึ่งควบลูกนะครับ และตอนนี้ก็ไหล ไหลแบบไหลไปที่ไหลลงไปที่ครึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ราคา สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง นะครับ ก็ไม่มี ไม่ใช่สิราคาแฮนดิแคปเนี่ยตอนแรกอยู่ที่ ครึ่งลูกไหลไปที่ ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำแฮนดิแคปอยู่ที่ลูกควบสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมมองว่าผมน่าจะไปทางเซเนกัลนะครับเพราะว่า ดูจากฟอร์มของกาตาร์วันนั้นแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเจ้าภาพตกรอบ <laughs> ที่ไม่ได้ไปต่อผมว่าผมว่าจะเป็นอย่างนั้นนะที่ไม่ได้ไปต่อก็น่าจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละฮะซึ่งวันนั้นเล่นไม่เอาอะไรเลยนะเป็นบอลที่ไม่มีทรงไม่มีอะไรเลยนะแล้วตั้งแต่ แล้วก็ไม่ได้เจอทีมแข็งเลยนะครับเจอแค่เอกวาดอร์นะเอกวาดอร์ก็ถือว่าไม่แข็งนะถ้าเทียบกับกาอาถ้าเทียบกับเซเนกัลแล้วนะเพราะเซเนกัลเขาเป็นแชมป์มาก่อนนะครับแชมป์อ่า อ่าอะไรนะแอฟริกาใต้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เขาได้แชมป์นะเมื่อตอนนั้นที่ อ่าซาเน่เจออ่ามาเน่เจอกับอ่าซาร่านะครับที่ชิงกันวันนั้นนะก็เป็นเซเนกัลเอาแชมป์มาได้นะครับซึ่งภาษีทีมผมมองว่าเซเนกัลดูเหนือกว่ากาตาร์พอสมควรเลยนะแล้วก็ต่อไม่เยอะครับลูกเดียวก็กินครึ่ง แล้วก็รออีกลูกเพื่อการันตีกินเต็มนะครับวันนี้ให้ต่อไปที่เซเนกัลนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สามเลยนะครับเป็นทางด้านฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับเจอกับเอกวาดอร์นะครับเล่นในสนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมนะครับแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ สองทีมนี้ก็เป็นสองทีมที่เพิ่งชนะมานะครับชนะ เซเนกัลมานะครับสำหรับฮอลแลนด์นะสำหรับเอกวาดอร์ก็ชนะทางด้านเจ้าภาพกาตาร์มานะครับ ก็ เป็นสองทีมที่สกอร์คล้ายคลึงกันเลยไม่ใช่คล้ายคลึงอ่ะเป๊ะเลยนะฮะ สองศูนย์ ทั้งสองคู่เลยนะ แต่ว่า ด้วยสภาพทีมเนี่ยก็ต้องดูเป็นมองว่าทางด้านฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าหลายขุมอยู่นะผมมองแบบนี้นะครับ แล้วก็สองทีมนี้ เคยเจอกันมาก่อนนะครับสองครั้งหลังที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านฮอลแลนด์ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เอกวาดอร์แล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ เสมอกันที่ กระชับมิตรเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นทางด้าน เอกวาดอร์นำก่อนนะแล้วก็เป็นทางด้านฮอลแลนด์ตามตีเสมอนะครับจากโรบินฟานเพอร์ซี่นะในนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับนอกนั้นมาก็ไม่มีประตูกันเลยนะ ก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับเมื่อเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับ แต่วันนี้เนี่ยมาเจอกันใหม่เนี่ยเป็นเจอกันใหม่ในฉบับ ฟุตบอลโลกนะครับเรามาดู สองทีมกันนะครับว่าผู้เล่นมีอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่ฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านนอฟเฟิร์ดนะครับ เอ็น ดี เอส เอ็น ดี นอฟเฟิร์ดนะแล้วก็มีเกมรับสามตัวนะครับ นาธานนาเก้นะครับยืนคู่กับเดฟฟิกิฟันไดนะครับแล้วก็มีมัตไทโดลิกยืนทางด้านขวานะครับ เกมตรงกลางใช้สี่ตัวครับเป็นเดลลี่บินนะครับทางด้านขวาสุดเป็น เดมฟิตนะครับ ตรงกลางนี่เป็นแฟรงกี้เดยองแล้วก็สตีเวนเบิร์กฮุยนะครับ ส่วนตัวฟอร์ไนนะครับเป็นทางด้านโคดี้กักโปกนะคนที่ทำประตูได้เกมล่าสุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านเมมฟิสเดปลายนะครับตรงหน้าเป้ายืนคู่กับสตีเวนเบิร์กไวนะครับก็มีประมาณนี้นะ สำหรับทางด้านฮอลแลนด์นะแต่ว่าตัวจริงที่เปลี่ยนไปเนี่ยเป็นทางด้านเมมฟิสเดปายนะครับ วันนั้นไม่ใช่เมมฟิสเดปายที่ยืนตัวจริงนะวันนั้นเป็น ใครว่าวันนั้นผมจำไม่ได้ด้วยอะดิวันนั้นผมผมจำไม่ได้นะวันนั้นว่าเอาใครลงตัวจริงนะแต่ว่าวันนั้นผม เห็นว่าเมมฟิสเดปายลงครึ่งหลังนะวันนั้น ประมาณนี้นะครับสำหรับฮอลแลนด์นะ วันนี้ ไปดูทางด้านเอกวาดอร์กันบ้างนะครับมาในระบบ สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็น โดมิงเกสนะครับทางด้านเกมรับสี่ตัวทางด้านขวาสุดเป็นโรเบิร์ต อาโบเลดานะครับทางด้านซ้ายเป็นเปซิตเอสตูปินยานนะครับ ตรงกลางสองตัวเนี่ยเป็นเปโล ฮินคาเปียนะครับยืนคู่กับตอเลสเซเซโดนะครับ ส่วนเกม รับ ตัววันนี้ใช้เกมรับสี่ตัวเลยเหรอวันนี้นะครับสำหรับทางด้านเอกวาดอร์นะตรงกลางสี่ตัวนะครับเป็นแองเกล เปเซโดนะครับทางด้านซ้ายสุดเป็นทางด้านอันเดส ไอบาร่ามินนานะครับตรงกลางสองตัวครับคาร์ลอสคูเอโซนะครับยืนคู่กับมอยเซ่กูไซโดนะครับ ส่วนตัวเกมลุกนะครับใช้ตัวเดียวจากเจเรมี่ เซเมนโตนะครับยืน ตัวทำเกมนะครับเกมจากแดนหน้าไปจากแดนหลังไปหน้านะครับ ส่งบอลให้กับไมเคิลหน้าเป้านะครับไมเคิลเอสตาด้านะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเอกวาดอร์ชุดเดิมนะครับก็ขาดแค่ เอเนเวเลเซียคนที่ทำประตูในเกมล่าสุดนะครับ เขาลงไว้ว่าบาดเจ็บนะสงสัยว่าบาดเจ็บแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู เรทราคากันนะครับเรทราคาเนี่ยวันนี้เปิดมาให้ทางฮอลแลนด์ต่อครึ่งควบลูกทุกสำนักเลยนะครับ เทกระจาดไปที่ฮอลแลนด์หมดเลยนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะตอนแรกก็อยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ไหลลงไปที่สองลูกควบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมว่าการชนะมาทั้งสองเกมเนี่ยมันก็จริงอยู่นะครับเพราะว่า ก็ชนะมาต่างกันต่างกันมาแค่ แค่ทีมที่เจอนะครับก็เอกวาดอร์เจอกาตาร์เป็นทีมที่รองบอลนะเป็นเจ้าภาพก็จริงคือจริงๆถ้าเขาแบบได้คัดได้คัดมาเหมือนชาวบ้านเขาอะได้เลยเข้าแบบ คัดบอลโลกมาเหมือนชาวบ้านเขาผมคงคงผมไม่ได้บูลลี่ผมไม่ได้ดูถูกนะผมคงมองว่ากาตาร์มันคงไม่ได้มาเจ้าภาพอ่าคงไม่ได้มาบอลโลกนะถ้ามันคงไม่ได้เป็นเจ้าภาพนะที่เขาได้มาบอลโลกเพราะเขาเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งมันเป็นทีมที่ไม่ได้เก่งอาจอะไรขนาดนั้นนะที่เอกวาดอร์ชนะได้ สองศูนย์ นะและซึ่งวันนี้เอกวาดอร์มาเจอกับฮอลแลนด์นะครับที่ ยังไงอะเขา มีศักยภาพมีศักยภาพแล้วก็มีผู้เล่นที่ดีกว่าขนาดนี้นะแล้วก็ต่อไม่เยอะนะครับแค่ครึ่งควบลูกลูกหนึ่งก็กินแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมให้ไปต่อทางด้านฮอลแลนด์นะครับมาต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายคู่ดึกนะครับเป็นทางด้านทีมชาติอังกฤษเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับเล่นในสนามออเบสเตเดียมนะครับ เล่นกันในเวลาตีสองเลยนะวันนี้คู่ดึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะว่าสองทีมนี้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นทางด้านอังกฤษนะตอนนี้มีอยู่สามแต้มนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะอิหร่านมาได้ด้วยสกอร์ หกสอง เลยนะครับ แล้วก็อเมริกาเนี่ยเสมอกับเวลมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วมีแค่หนึ่งคะแนนนะ ซึ่งวันนี้มาเจอ งานหนักอยู่นะเจอกับอังกฤษนะครับที่เกมล่าสุดก็ เอาชนะด้วยประตูถล่มทลายเลยนะครับ สองทีมนี้เนี่ย อังกฤษกับอเมริกานี่เจอกันมาบ่อยนะครับเจอกันทุกเกือบเกือบทุกปีเลยนะแล้วเกมห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านอังกฤษเอาชนะได้สามเกมแล้วก็อเมริกาชนะได้หนึ่งเกมนะครับ แล้วก็เป็นเสมอกันไปหนึ่งเกมนะ แต่ว่าที่ สหรัฐอเมริกาชนะอังกฤษเนี่ยต้องย้อนไปอย่างนานเลยนะครับเมื่อ หนึ่งเก้าห้าศูนย์นู่นเนี่ยที่อเมริกาเอาชนะได้นะ แล้วก็หลังๆมาปี สองพันห้า ก็เป็นอังกฤษเอาชนะได้นะแล้วก็ ปีล่าสุด สองพันสิบแปด อ่าเจอกันที่เป็นเกมกระชับมิตรนะครับอังกฤษเอาชนะได้ สามศูนย์ นะแล้วก็มีเจอกันในเวิลด์คัพนะครับบอลโลกเมื่อปี สองพันสิบ เสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะวันนั้นเป็นทางด้าน อเมริกานำก่อนด้วยนะครับจากสตีเวนเดอร์สตีเวนเจอราร์ดนะครับแล้วก็นาทีที่สี่สิบเนี่ยเป็นเดมซี่นะครับกองเป็น เรียกว่าเป็นกัปตันของอเมริกาตอนนั้นนะยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ และจากนั้นก็มีประตูเกิดขึ้นอีกเลยนะจบกันไป หนึ่งหนึ่ง นะเมื่อฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันนี้มาเจอกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งมาเจอตอนที่อังกฤษ ดู สภาพทีมนี่แข็งแกร่งน่าดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู rate หลักอ่าไม่ใช่ rate นี่เราไปดูที่ผู้เล่นตัวจริงกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ เซาเกตผู้จัดการทีมอังกฤษเนี่ยมาในระบบ สี่สามสาม เช่นเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นจอร์แดนบิ๊กฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายลุคชอนะครับทางด้านขวาคีแรนซิปเปีย ตรงกลางจอห์นสโตนยิงคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ตรงกลางเหมือนเดิมครับเมสันเมาส์ ดิแคนไรท์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับ คนที่ยิงประตูเบิกโลงให้กับ อังกฤษในวันนั้นนะครับ แล้วก็ทางด้านเกมรับเออเกมรุกสามตัวข้างด้านหน้านะครับเป็นทางด้านซ้ายลาฮินสเตอร์ลิงนะครับทางด้านขวาเป็นบุกโยซาก้านะตรงกลางเป็นแฮร์รี่เคนชุดเดิมเป๊ะๆเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะ ไม่มี ไม่มี อะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแต่ว่าเขาลงไว้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่สบายนะครับวันนี้ไม่รู้จะได้ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะ สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับอเมริกามาในระบบ สี่สามสาม นะผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เทอร์เนอร์นะครับทางเกมรับสี่ตัวเป็น จอร์จินโยเดสนะครับทางด้านซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสันนะครับแล้วก็ตรงกลางคู่กันเป็นทางด้านทีมลีมนะจาก ฟูลแลมนะครับ แล้วก็มีวอลเกอร์ซิมเบอร์แมนนะครับยืนคู่กันกับทีมลีมนะส่วนเกมตรงกลางเกมรับสามตัวนะครับทางด้าน เป็นเวสตันแมคเคนนี่นะครับทางด้านตรงกลางเนี่ยเทเลอร์อดัมนะครับ แล้วก็มีเกมรุกสามตัวเหมือนกันนะเป็น ติโมนี่เอ วี อาร์นะครับทางด้านซ้ายสุดเป็นคริสเตียนปูลิซิตนะครับตัวที่เด็ดจาก เชลซีนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยใช้เป็นโจชัว ซาเจนนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าที่เด็ดอยู่นะซาเจนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับสหรัฐอเมริกาก็มีประมาณนี้นะก็ตัวเล่นเดิมเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะสหรัฐอเมริกานะเดี๋ยวเราไปดูเรทราคากันบ้างนะครับ เรทราคาวันนี้เนี่ยตอนแรก หัวเช้าเนี่ยเปิดมาให้ทางอังกฤษต่อครึ่งควบลูกเองนะครับ แต่พอเอาไปเอามาอยู่ไม่ได้นะเห็นรายชงรายชื่อละนะครับ ไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำตอนแรกก็อยู่ที่สองลูกครึ่งนะ ตอนนี้ก็ไหลไปที่สองลูกครึ่งควบสามเรียบร้อยนะครับทุกสำนักเทกระจาดไปที่อังกฤษหมดเลยนะครับ ไม่มีใครสวนกระแสไปทางด้านอเมริกาเลยนะครับมามาทางด้านอังกฤษกันหมดเลยนะ ซึ่งผมมองว่า วันเนี้ย อังกฤษเนี่ยต่อแพงอยู่นะผมมองแบบนี้นะครับซึ่ง อเมริกาก็ไม่ใช่ทีมรองบอลอะไรขนาดนั้นนะผมมองแบบนี้นะคือถึงเขาจะเป็นทีมขวัญใจมหาชนก็จริงแต่ว่านี่วันนี้เขาต่อแพงไปจริงๆนะครับเขาต่อแพงไปมากๆเลยนะ ผมมองว่า วันนี้ ผมให้ไปทางด้านสกอร์สูงหน้ากว้างๆจะดีกว่านะครับผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ย สามลูกต้องมีในเกมนี้นะผมว่ายิงกันแบบขาดแน่นอน ไม่ใช่ขาดเนี่ยยิงกันแบบเยอะเยอะแน่นอนนะครับเกมนี้นะ ผมมองแบบนี้นะครับยิงกันเยอะแน่นอนนะแล้วก็ สถิติที่เจอกันมาเนี่ยเกมล่าสุดก็ อังกฤษชนะ สามศูนย์ นะแต่ผมมองว่าเกมเนี้ยน่าที่เจอกันวันเนี้ยผมมองว่าสหรัฐอเมริกาก็น่าจะมีทีเด็ดยิงประตูได้เหมือนกันนะ ซึ่งผมก็เลยให้ไปต่อทางด้าน สกอร์สูงนะครับ มันจะเหมือนคู่อังกฤษมันจะเหมือนคู่โปรตุเกสเมื่อคืนน่ะ ที่ต่อคู่ลูกคนลูกครึ่งแล้วแล้วผมให้ไปทางด้านสกอร์สูงที่มันหน้ากว้างๆต่อก่อนอ่ะที่เราไม่ต้องไปเสียหูให้เขาอ่ะ มันจะเป็นประมาณนั้นอ่ะเมื่อคืนน่ะที่ใครได้ตามผมนะถ้าใครได้ตามคลิปผมอ่ะจะได้รู้ว่าเมื่อคืนผมให้สูงโปรตุเกสนะแล้วก็กินเต็มไปใครที่ไปต่อลูกควบก็โดนหารไปนะครับวันนี้คู่นี้เหมือนกันเลยเรทราคานี่คล้ายๆคล้ายคลึงกันเลยเป๊ะๆเลยนะครับวันนี้ผมเลยให้ไปทางด้านสกอร์สูงนะหน้ากว้างปลอดภัยกว่านะครับสำหรับคู่ท้ายก็มีประมาณนี้นะครับเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับสรุปบทวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ไปทั้งสี่คู่เมื่อกี้เนี่ยนะก็จบไปแล้วนะครับ ทั้งสี่คู่เรามาทวนกันว่าผมให้อะไรไปบ้างนะเพื่อลืมนะฮะจะได้ไม่ต้องเป็นการไปนั่งดูคลิปวนไปวนมานะครับ คู่แรกเวลนะครับเจอกับอิหร่านเนี่ยผมให้ไปต่อเวลนะครับคู่สอง กาตาร์เจอกับเซเนกัลนะครับผมให้ไปต่อทางด้านเซเนกัลนะครับ คู่ที่สามฮอลแลนด์เจอกับเอกวาดอร์นะครับผมให้ไปต่อฮอลแลนด์นะครับแล้วก็คู่ที่สี่เนี่ยอังกฤษเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับผมให้ไปทางด้านสกอร์สูงนะคู่นี้นะครับก็มีประมาณนี้นะก็ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับฝากลุ้นฝาก เชียร์ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคู่เลยนะ แล้วก็อย่าหนักนะพี่ๆนะอย่าหนักนะก็ช่วงนี้ก็บอลโลกก็รออย่างที่รู้นะครับบอลลองกินบอลต่อนะบอล มันพลิกแพลงกันได้นะลูกกลมมีลมข้างในนี่มันมันมันไม่แน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะแทงได้แต่อย่าหนักนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้และนี่ก็เป็นทีเด็ดถูกใจสามารถจิ้มตามได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนขัดใจอยากจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นเงินของท่านนะ บทวิเคราะห์ของผมเป็นเพียงข้อมูลการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ จะเลือกอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี วันนี้ผมสุรชัยแซ่หวัง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาตัวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ